สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาทดสอบไมค์ใหม่กันว่าไมค์เก่ากับไมค์ใหม่เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ก็ ปกติเนี่ย เวลาผมใช้ไมค์เนี่ยก็คือใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอยู่แล้วจะมีเสียงพัดลมอื้อๆอย่างที่ได้ยินตอนนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอยู่ ก็ใช้มาตั้งแต่คลิปแรกแล้วครับ ใช้มาจะสามปีแล้ว ก็ เนื่องจากวันนี้เนี่ยได้ ยู เอส บี Sound Adapter มา ก็คือมันเป็นการ์ด ยู เอส บี ที่ เป็นหัว ยู เอส บี เสียบเสร็จเนี่ย ก็จะมีรูสองรูก็คือรูหูฟังกับ รู ไมโครโฟน ซึ่งผมมีไมค์ตั้งโต๊ะแล้วนะ แต่ว่าไม่สามารถเสียบได้เพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ย ใช้ใช้ได้เฉพาะ headphone ซึ่ง headphone ผมก็ไมค์พังกระจุยกระจายนะ <laughs> ก็ไม่มีไมค์ใช้ ก็เลยใช้ไมค์โน้ตบุ๊กมาสามปีแล้ว ทำไมอดทนใช้มาสามปี เพราะว่าไม่รู้ว่ามีไอ้ Sound Adapter นี่ด้วย <laughs> ก็เลยใช้มาตลอด คนก็จะชินกับเสียงที่มีพัดลมอื้อๆนี่ที่ได้ยินนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยจะมา เปลี่ยนไมค์ เป็นไมค์ตั้งโต๊ะกัน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เปลี่ยนเป็นไมค์ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงพัดลมอื้อๆเหมือนที่มันผ่านมานะครับ แต่ว่า อาจจะได้ยินเสียงผมเปลี่ยนไป เนื่องจากแน่นอนครับไมค์แต่ละไมค์เนี่ย ทำให้เสียง ไม่เหมือนเดิม <laughs> หลายคนอาจจะแปลกรู้สึกแปลกหู ใช่ ก็ สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่ง inbox มาได้นะครับว่าอยากได้แบบเก่ามากกว่า หรือว่าอยากได้แบบใหม่เนี่ยแหละ เพราะรำคาญเสียงพัดลมมาตั้งนานแล้ว อันนี้ก็สามารถ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ เพราะว่าผมก็จะตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ไมค์เก่าดีไหม หรือใช้ไมค์ใหม่ดี โอเคก็ นี้ไม่มีอะไรครับ ก็มาลงดันมา test เสียงว่าเออเวลาใช้ไมค์ใหม่เนี่ย ลงดันแล้วเสียงต่อสู้ monster เนี่ยเป็นไงบ้าง โอเคก็ ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ patch ยี่สิบสี่แล้ว จนถึง patch แปดสิบนี้แล้วนะ โอเค โอ้มีของ <laughs> ตอนนี้ของพังแล้ว วันนี้หลุดเด้งๆหลุดๆตลอดเลย เวลาเข้ามาเนี่ยเวลาผมต้องกดปิด ปิดวิดีโอตอนอัดอยู่เพื่อออกไป เมื่อกี้ผมพลาดหลายครั้ง ตอนที่พับหน้าจอ เพราะโปรแกรม Fraps เนี่ยมันไม่สามารถ อัดในขณะผมพับหน้าจอได้ มันก็เลยจะเด้งหลุดตลอด หลุดมาสองครั้ง ก็ของแตกอย่างที่เห็น ก็อย่างที่บอกนะครับ ถึงผมจะเล่นมานานแล้วตั้งแต่ patch ยี่สิบสี่ถึงแปดสิบนี่ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่หายไป ก็คือจะเป็นช่วง เวล cap สี่สิบ ผมจะหายไปช่วงตอน patch สามสิบสองนะตอนสวิรัตมาใหม่ๆ แล้วก็มาโผล่อีกทีหนึ่งตอนห้าสิบเลยอ่าไอบิชอปกับ อ่ากีก้ากีก้าเนสแจนเนส ช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่กลับมาแบบ งูงูปลาปลาเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ก็เลยสร้างตัวละครใหม่มา เวลไปเรื่อยๆ จน เวลตันเสร็จก็อยากได้อยากจะซื้อกาชาเก็บเงินทำฟาร์มแบบเนี้ยครับ ซื้อกาชา แล้ว ไม่รู้ว่าฉายาพ่อค้าเนี่ยที่เขานกฟ้ากันหาพ่อค้าเนี่ย กับคนไม่มีฉายาเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็คงคิดว่า ก็เขาฉายาพ่อค้าจะ มี อำนาจในการซื้อขายหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปศึกษามาศึกษาเองจนรู้ว่าอ๋อถ้าคนที่มีฉายาพ่อค้านี่คือจะ ปลอดภัยในการซื้อขายเขา แต่สุดท้ายแล้วผมก็โดนโกงอยู่ดีนะ <laughs> ไม่ได้โดนโกงจากฉายาพ่อค้านะครับ แต่ผมไปไปไว้ใจคนคนหนึ่งที่ ไม่รู้จักไม่เคยพูดคุยด้วยที่อยู่แนวหนึ่งนะตอนนั้นซวยมาก ปกติตอนนั้นเนี่ย กาชากองละสิบกล่องนะครับกองละอ่า สองพันสองร้อย หรือ สองพันห้าร้อย นี่แหละประมาณนี้แหละ แต่คนเนี้ยเขาขาย สองพัน แต่เขาไม่มีแชร์พ่อค้า เราเราคิดว่าเขาคงร้อนตังค์ร้อนเงิน ก็ไปซื้อกับเขา เขาแอปเป็นผู้หญิงไม่รู้เป็นผู้หญิงจริงหรือผู้หญิงแอปยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ซวยไปให้เงินเขาไปเสร็จ กดนี้เลย <laughs> ตอนนั้นรู้สึกตัวเอง โง่มาก <laughs> รู้สึกสตันไปหลาย สตันไปหลายวันเลย เพราะว่า สองพัน เนี่ยผมหาเงิน รู้สึกจะอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะกว่าจะได้ สองพัน ตอนนั้น ตอนนั้นหาเงินยากมาก ก็ได้แต่ทำฟาร์มนั่งทำฟาร์มนั่ง สร้างตัวละครใหม่มาช่วยหาเงิน สวยมากครับ <laughs> เจ็บ เจ็บจนถึงทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลย เป็นตัวหนูแว่นใส่ของซีดากอน <laughs> ถึงอาจจะจำชื่อไม่ได้ครับ เพราะตอนนั้นรีบลบชื่อไปเลย เนื่องจากโกรธมาก ก็เป็นประสบการณ์ สุดซวยสุดน่าอาย ที่มาเล่ากันเล่าสู่กันฟังวันนี้ โอเคนะครับ ผมกังวลว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่มีสาระ ก็ก่อนจะจบก็ขอมีสาระก่อนนะครับ ขอพูดถึงไอ้หุ่นกระป๋องตัวนี้ก่อนนะครับ หน้าทางเข้า ดัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โอเคนะครับ ก็เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยแหละ เครื่องนี้เนี่ย สามารถรับได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเวลตันแล้วเนี่ยรับได้เรื่อยๆเลย มันคือ quest มันคือ quest อ่ารายวันทั้งหมด ก็คือตั้งแต่ดันเวล เจ็ดสิบถึงแปดสิบนี่รับรับได้จากตรงนี้แหละ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมลง Wailing Wall เสร็จก็จะมาส่ง quest นะครับ ซึ่งของใน quest เนี่ย แรกๆอาจจะได้พวกหินได้ได้พวกหินบ้างได้ jade ได้ seal อะไรบ้าง แต่เมื่อตันสุดแล้วเนี่ยก็ได้เงินเรื่อยๆเนี่ยประมาณแปด เจ็ด จี แปด จี ครับได้เรื่อยๆ คือเรารับไว้ไม่เสียหายเมื่อส่งเสร็จเนี่ยเราก็สามารถรับใหม่ได้ นี่เห็นไหมครับ ก็ได้ ที แปด จี ไม่จำเป็นเราไอ้ quest นี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงระดับ Abyss นะครับ ลงแค่ Hard ลงแค่ Normal ก็ก็ได้นะ แต่ถ้าลงลง Hard ก็ดีเพราะจะได้ quest ป้ายด้วยนะครับ quest ป้าย ก็จะได้ถุงสีขาวมา ไอ้ถุงสีขาวเนี่ยแหละ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงผมในแบบไมค์ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ก็ใครจะอยากให้ใช้ไมค์เก่าดีกว่า มีเสียงพัดลมก็ไม่เป็นไร อยากได้เสียงแบบเก่า หรือว่าใช้ไมค์ตั้งโต๊ะ ตัดเสียงไอ้พัดลมที่แสนจะน่ารำคาญออกไป แต่ก็ได้ยินเสียงผมแบบแปลกๆ <laughs> อาจจะยังไม่ชินนะครับ อาจจะยังไม่ชินแต่ว่าได้อย่างเสียอย่าง ดีอย่างไม่ดีอย่าง ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามตั้งต้นจนจบ ก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามต่างๆ ได้ตามได้ในแฟนเพจตามปกติเลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีครับ